สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ การรักษาลูกแพะที่เป็นหวัดครับ เป็นไข้หวัด ไอ จามนั้น ทางเราก็เคยทำการรักษามาเบื้องต้นหลายๆกรณีครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ในการรักษาลูกแพะที่เป็นไข้หวัด ไอ จามนั้น ส่วนมากทางเราไม่ได้ใช้ยาชนิดฉีดนะครับ ยาชนิดฉีดเราไม่ได้ใช้ เพราะว่าแพะยังตัวเล็กอยู่ อาทิเช่น แพะเกิดได้ประมาณ สองวัน สามวัน หรือไม่ถึงสัปดาห์ครับ เราจะไม่ใช้ยาชนิดฉีดนะครับ เป็นยาลดไข้ แก้หวัด แก้ไอ หรือว่าแก้จามเป็นต้นนะครับ เราจะเอายาสำหรับคนนี่แหละครับ มาประยุกต์ใช้ ให้ใช้สำหรับลูกแพะครับ จะมีวิธีการยังไง หรือว่าจะมีตัวยาอะไร ที่เอามาให้ลูกแพะ รักษา แก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอ แก้จามได้ อาทิยาดังต่อไปนี้ครับ ยาตัวแรกที่เราใช้ประจำก็คือยาพาราเซตามอลนะครับ ยาพาราเซตามอล ลดไข้แก้ปวดครับ ลดไข้แก้ปวด สามารถดูได้ในคลิปนะครับ เห็นไหมครับ ตามรูปภาพนี้เลย ใช้เศษหนึ่งส่วนสี่หรือว่าหนึ่งต่อสี่นะครับ เอามาหนึ่งส่วน แล้วก็มาบดใส่น้ำครับ บดให้ละเอียดผสมน้ำละลายให้ละเอียด แล้วก็ใช้สลิงครับ สลิงดูดน้ำจากยาพาราเซตามอลนี้ ป้อนไปที่กระพุ้งแก้มของแพะครับ ของลูกแพะนะครับ ยาตัวที่สองคือครับ ยาชนิดเม็ดนะครับ เป็นยาทิฟฟี่ครับ พวกทิฟฟี่ ดีคอเจน เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็มันเหมือนกันครับ เป็นยารักษาเออรักษาหวัดไอจามครับ หวัดไอจาม อัตราส่วนก็คือ หนึ่งต่อสี่นะครับ หนึ่งต่อสี่ก็คือเอามาหนึ่งส่วน เอามาหนึ่งส่วนนะครับ แบ่งออกเป็นสี่ส่วน แล้วก็นำมาหนึ่งส่วน บดให้ละเอียดผสมน้ำ แล้วก็ให้ละลาย ละลายดีแล้วก็ใช้สลิงดูด แล้วก็ป้อนไปที่ปากลูกแพะครับ กระพุ้งแก้มลูกแพะ ต่อมาครับยาตัวที่สามครับ ที่เราใช้ประจำก็คือยาแก้แพ้ครับ แก้แพ้ บรรเทาอาการหวัดลดน้ำมูกครับ ที่คนใช้กินประจำครับ ก็มีลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เม็ดสีเหลืองๆนี่ครับ เราก็ใช้ประมาณครึ่งเม็ดครับ ครึ่งเม็ด ครึ่งเม็ดบดให้ละเอียด ผสมน้ำ แล้วก็ใช้สลิงดูดเหมือนเดิมครับ ดูดแล้วก็ ป้อนที่ลูกแพะครับ ป้อนเข้าปากลูกแพะ เพื่อลดน้ำมูก แก้หวัด แก้ไอจามได้เช่นกันนะครับ เป็นยาแก้แพ้สำหรับคนนะครับ เอามาประยุกต์ใช้ ให้สำหรับลูกแพะครับ เพราะว่าเราเน้นไม่ฉีดยาครับ ไม่ฉีดยา ต่อมาครับยาตัวที่สี่ที่เราใช้ประจำครับ เป็นยาชนิดน้ำนะครับ ชนิดน้ำสะดวกสบายในการป้อนครับ ป้อนสามเวลาเลยเช้ากลางวันเย็น ยาจำพวกชนิดน้ำ ยาที่เราซื้อมาคือยาซาร่าครับ ซาร่า ยาทิฟฟี่ชนิดน้ำ ซาร่าชนิดน้ำ ยาตรางูเป็นต้นนะครับ ยาตรางูเป็นต้น ก็ส่วนมากครับก็จะใช้ ยาชนิดน้ำนี้หนึ่งซีซีถึงสองซีซีครับ ป้อนให้ลูกแพะสามเวลานะครับ เช้ากลางวันเย็นเป็นต้นนะครับ เพื่อรักษาโรค ไข้หวัดไอจามสำหรับลูกแพะนะครับสำหรับลูกแพะที่มีอายุ ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ครับ ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง อาจจะตรงกับหลักวิชาการหรือไม่ตรงกับหลักวิชาการก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ